ปรึกษาปัญหาสุขภาพกันได้ต่อนะคะที่ 023547104-5 ค่ะ ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะ คุณอ้วนจากลพบุรี สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขออนุญาตถามหมอนะครับ
ครับ
ครับ
คือผมกินยาลดความดันอยู่ แล้วก็ มียาลดไขมัน แล้วก็มียาเกานะครับ
ครับ
ทีนี้ผมอยากจะทราบว่าอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยมันจะไปรบกวน การปัสสาวะบ้างไหมครับ
อืม
ก็ต้องถามก่อนว่ายาลดความดันที่กินอยู่เนี่ยชื่ออะไรบ้างครับ
ยาความดันมีโลดอสกับไดโอแวนครับ
ไดโอแวนกับโลดอสใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ อืม
ครับ
โลดอสนี่
แล้วก็ยาเกานี่กับคูลิดี้อะไรนะฮะ แล้วก็ยาลดไขมันซิมแม็ก
อโลพินอล
ซิมแม็กใช่ไหมครับ
ซิมัสตาติน
ครับ ยาพวกนี้มีการปัสสาวะที่เบาลงไหมครับ
เบาลงเนี่ยคือฟังแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการปัสสาวะที่เบาลงนะครับหมายถึงว่าปัสสาวะไม่พุ่งเป็นลำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับไม่พุ่งไปลำเหมือนเดิมครับ
แล้วก็พอปัสสาวะเสร็จก็มีกระปิดกระปอยหยดตามหลังด้วย
ไม่มีครับไม่มีแต่รู้สึกเบาหน่อยครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วเวลาไปปัสสาวะเนี่ยนานไหมกว่าจะออกครับ
ไม่นานครับออกเลยครับ
ครับแต่ว่ารู้สึกมันเบาลงใช่ไหมครับ
รู้สึกมันเบาครับ
เท่าที่ฟังยาเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลนะครับแต่ว่าคุณอ้วนอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
โอ้ ครับ
คุณอ้วนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ63แล้วครับ
63
BPH อยู่อืม
คือหมอเข้าใจว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับ
ครับครับ
ที่ต่อมลูกหมากโตแล้วก็จะทำให้ปัสสาวะเนี่ยไม่พุ่งเป็นลำเหมือนเดิมนะครับ
ครับแต่บางครั้งก็ออกมาเป็นลำนะครับบางครั้ง
ครับ ครับ
เวลาคล้ายๆว่าเราจะอาบนะคล้ายๆว่าเราจะอาบน้ำเนี่ย เจียมไหลออกมาก่อนเลยครับอะไรครับ
ครับ ก็พอต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็จะทำให้มันไม่เป็นลำเหมือนเดิมแต่ก็ยังออกอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าต้องดูก่อนว่าทำให้ปัสสาวะลำบากหรือเปล่ามีปัสสาวะกระปิดกระปอยกั้นปัสสาวะไม่ได้ไหมนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยอาการเป็นมากก็ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอเขาดูนะครับ
โอ้ ครับครับ
ครับแต่ว่าปกติเนี่ยรักษาอยู่ที่ลพบุรีใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
แล้วมีนัดทุกกี่เดือนนะครับ
อะไรนะครับ
มีนัดกับคุณหมอเขาทุกกี่เดือนครับ
ทุก3 เดือนครับ
ทุก3เดือนใช่ไหมคะก็ยาเนี่ยก็ลองถามคุณหมอเขาดูนะครับนะวันนี้เนี่ยเราให้ความเห็นว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการปัสสาวะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนที่ไปพบคุณหมอก็อย่าลืมถามเขาด้วยนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณอ้วน สายต่อไปนะคะจากคุณเอกชัยกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ธเนศครับ
ครับ
คือผมจะถาม คือตัวผมเองอะฮะ
ครับ
คือนอนเนี่ยคือขามันจะชาจากสะโพกไปถึงขาเหมือนกับขาจะหักนะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเดินเดินหน่อยมันก็จะดีขึ้นหรือว่ายืนแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีก หรือว่านั่งนานๆก็จะเป็นนะ
อืม
ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ แล้วลองเล่าให้อาจารย์ฟังให้หน่อยฮะคุณเอกชัยเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก60กว่าใช่ไหมครับ
ครับผม 62ครับ
ครับ 62แล้วก็มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ
มีความดันครับแล้วก็ต่อมลูกหมากครับ
ครับแล้วก็รักษารับประทานยาอยู่ที่โรงพยาบาล
อือฮึ
ครับ
อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่รามาธิบดีนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มชามานานเท่าไหร่แล้วนะครับ
ครับผม ประมาณ3 เดือนนะฮะ
3เดือนไปถึงว่านอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาจะรู้สึกขาชา
3 เดือน
ใช่ครับ
ที่สะโพกใช่ไหมครับ
มันชาจนปวดปวดจนต้องตื่นนะ
เหมือนไซติก้านะอาจารย์อืม
ครับชาทั้งสองข้างไหมครับ
ข้างเดียวนะข้างซ้าย
อืม
ข้างซ้ายใช่ไหมฮะ แล้วพอลุกขึ้นมาแล้วดีขึ้นแล้วเวลาเดินไปเนี่ยมีอาการอีกไหมครับ
เออ มันจะมีฮะแต่ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
อืม
อ๋อครับ
ๆแล้วก็ยืนแปรงฟันอาบน้ำนี่จะปวดมาก
ครับอือฮึ
เหมือนกดทับเส้นประสาทนะอาจารย์ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกับอาการทางด้านที่มันเป็นแบบเส้นประสาทโดนกดทับหรือเปล่าเหมือน sciatica pain นะอาจารย์
อ๋อครับ ครับ ครับ ก็
ครับ
นะ
คือเราคุยกันว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของเส้นประสาทถูกกระดูกกดทับ นะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่ไปกดทับมันก็เลยทำให้มีอาการชาแล้วก็ร้าวลงตั้งแต่สะโพกไปที่ขานะเป็นข้างหนึ่งใช่ไหมข้างซ้าย
ครับ มันเป็นขาจะหักนะฮะ
ครับอือฮึแต่ตอนนี้ยังพอเดินได้เดินได้ไกลแค่ไหนถึงจะมีอาการครับ
อืม
เดินยิ่งเดินยิ่งไม่หายยิ่งหายฮะ
อ้าวยิ่งเดินยิ่งหายใช่ไหม
ยิ่งเดินยิ่งหายไม่เหมือน claudication เพราะถ้า claudication ยิ่งเดินยิ่งปวดใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าถ้าเป็นพวกเส้นเลือดตีบ
ครับ อาครับ
แต่ยืนเฉยๆไม่ได้ฮะ
ครับ
อืมเหรอครับผม
ยืนเฉยๆนานสักแบบแปรงฟันนะสักนาที2 นาทีนี่จะปวดมากเลย
อ๋อถ้าเกิดยืนเฉยๆนี่จะมีแต่ถ้าเดินถ้าอย่างงี้เนี่ยก็
แล้วก็นั่งนั่งนานๆอย่างดูภาพยนตร์หรือดูอะไรอย่างเงี้ยสักชั่วโมงกว่า2
ครับ
ชั่วอย่างเงี้ยก็จะปวดมากเลย
อ๋อถ้าเกิดอยู่เฉยๆไม่มีการขยับจะมีอาการปวดแต่ถ้าเดินไปแล้วจะดีขึ้น
ครับ ครับผม
อันนี้คุยแล้วอาจจะคิดถึงเรื่องของเส้นประสาทน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะต้องมาตรวจร่างกายก่อนนะครับ คืออยากจะให้คุณหมอเขาตรวจดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทดูนะครับและเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดดูด้วยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ
อืม
อืมครับ
แล้วอาการเป็นมากขึ้นตลอด3เดือนไหมครับ
ออกมากขึ้นเรื่อยๆครับ
งั้นต้องไปตรวจดีกว่าผมว่าเนาะจริง
มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นะครับนะอาจารย์ ผมกับอาจารย์นิรศักดิ์เห็นเหมือนกันนะครับ
ๆใช่
ครับ
ว่าน่าจะไปพบคุณหมอเขาดูนะครับ นะคุณเอกชัยนะตอนนี้รักษาประจำต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ครับผม ต่อเนื่องอยู่ครับ
ก็ไปคุยกับคุณหมอที่ดูแลประจำก่อนก็ได้นะครับแล้วดูว่าจำเป็นจะต้องไปพบคุณหมอกระดูกและข้อหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรมเพื่อจะประเมินเรื่องของหลอดเลือดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ครับผม อืม อืมครับผม
ครับ
ค่ะมีเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้ครับ เออโหลพอดีจะถามเรื่องแม่แหละฮะ
ค่ะ
ครับ
เออเกี่ยวอาจารย์ธเนศนะฮะคือเมื่อ
ครับ
วันศุกร์ฮะคือวันที่26ฮะคือเริ่มวัดความดันแม่เริ่มขึ้นสูงฮะ
ครับ
คือ180นะฮะ แล้วก็มาคราวนี้พอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไปล้างแผลที่รามาจะไม่มีการวัดความดันใช่ไหมฮะ คราวนี้จันทร์อังคารเนี่ยมันขึ้นมา190
ครับ
200เลยของคุณแม่
อืม
อืมครับ
คราวนี้เราเกิดจากอะไรผมก็ไม่ทราบคือแล้วพัก 15ทีไปวัดใหม่ก็อยู่180ฝ่า
อ๋อถ้า ครับ คือถ้าอย่างนั้นต้องมาตรวจหาสาเหตุก่อนนะครับคือคุณแม่ของคุณเอกชัยเนี่ยอายุประมาณ80กว่านะครับแล้วก็มีเรื่องของความดันแล้วก็เรื่องของน้ำตาลในเลือด
ครับผม
อืม
นะความดันนี่ขึ้นขึ้นลงลงมากเลยบางครั้งก็ขึ้นไป180บางครั้งก็ลงมาเหลือ120
ครับ ครับ
ฮะ
แต่ว่าจะมีเรื่องของภาวะติดเชื้อบ่อยเป็นแผลที่ขาแล้วก็ติดเชื้อ
ครับ อืม Diabetic Foot นะครับ
นะครับบางครั้งก็เป็นเรื่องติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการติดเชื้อเนี่ยนะครับก็ทำให้ความดันขึ้นสูงได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูก่อนว่ามีอาการปวดไหมหรือมีอาการอย่างอื่นไหมนะครับ
อืม อืม
นะต้องกลับมาดูก่อนนะครับ
แต่ตอนนี้ก็คือตรวจเลือดเมื่อ วันที่23นี่เพิ่งจะตรวจเลือดไปวันนั้นความดันก็ดีฮะ130ฝ่าเอง
ครับ
ครับก็ดีตอนที่ไปฟังเตียงฮะคือตรวจเลือดเยอะมากเลยแต่ความดันอะไรก็ดีหมด ก็ไม่มีอะไรพอมาวันศุกร์ปั๊บมันความดันมันก็สูงขึ้นมาเฉยๆเลย แล้วก็แกมีปัญหาเรื่องว่าอยู่ๆผมก็ไม่รู้ว่าแกไปโดนอะไรฮะคือมือข้างฝาแกตรงข้อมือแกจะเลยแบบว่าแก มันจะซ้นนะฮะแล้วก็ไหล่ซ้ายแกจะซ้นเพราะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ทั้งขาทั้งหัวเข่าฝานี่ กับขาซ้ายนี่เป็นแผลใช่ไหมฮะเข่าฝาก็ล็อกเงี้ย
ครับ
อือฮึ
แกก็ต้องใช้มือสองข้างกลายเป็นว่าโอ้แก เลยลำบากเลยฮะ
ปวดอืม
โอ้ถ้ามีอาการปวดใช่ไหมครับอาจารย์
มันอาจจะกระตุ้นระบบประสาทได้นะทำให้มีความดันขึ้นสูงแต่ว่าต้องระวังผมว่าบางทีต้องดูอาการอย่างอื่นร่วมด้วยในคนสูงอายุเพราะว่าถ้าสัก80บางทีเส้นเลือดมันเริ่มมีการแข็งตัวใช่ไหมครับอาจารย์บางทีความดันตัวบนขึ้นสูงแต่ตัวล่างไม่สูง
ครับ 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 ครับอือฮึ ครับ อือฮึ
อ่า
ไม่มีอาการปวดศีรษะเลยเนี่ยผมว่าบางที
ไม่มีไม่มีฮะ
ผมว่าจริงๆต้องกลับไปนั่งให้คุณหมอท่านช่วยดูทีหนึ่งว่าต้องปรับยาหรือเปล่านะครับแต่ว่าการทานยาลดความดันลงเร็วๆเนี่ยต้องระวังนะฮะบางทีลงมาจนถึงระดับที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พออาจจะกลายเป็นสมองขาดเลือดไปแทนอีกด้วยซ้ำนะครับ
อือฮึ ครับ ครับอือฮึ
อ๋อผมจะมีอย่างนี้ฮะคือ
ผม
ผม คือตอนนี้คือเป็นล้างแผลอีกที่หนึ่งคือวันธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าที่รามาไม่นัดนะหรือไม่ใช่วัน เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เงี้ยคือก็จะล้างแผลที่นี่คือคราวนี้ว่าเขาจะล้างแผลตอนเช้าอย่างเดียวคือจะไม่ได้ทานข้าวฮะแต่ กินยาความดันไปก่อน
ครับ
ครับเพราะว่าต้องไปที่นู่นก่อน
อืม
ก่อน8 โมงเลยฮะ
ครับไม่เป็นไรคุณเอกชัยนี้พากลับมาก่อนดีกว่านะครับมาหาสาเหตุก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ความดันขึ้นช่วงนี้นะครับ
ใช่
ครับผม
ครับ
นะมาก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเอกชัยสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ค่ะ ยังคงโทรเข้ามาได้นะคะ ปรึกษากับอาจารย์หมอตรงนี้ค่ะ 023547104-5 นะคะ ส่วนคำถามใน Facebook
จาก Facebook อือฮึ
มาแล้วค่ะ เป็นภูมิแพ้นะคะ แพ้อากาศบ่อย เพิ่งหายไป 1 สัปดาห์กลับมาเป็นอีกแล้วค่ะ
อืม
ก็คุณหมอเขียนในใบแพทย์นะคะว่าจมูกคออักเสบค่ะ
ต้องถูกใจด้วยนะครับชื่อคุณถูกใจใช่ไหมครับผมกำลังคิดว่าถูกใจ
คุณชุติมาหรือเปล่าคะ
เหรอครับมีคำว่าถูกใจข้างล่างผมเลยแปลกใจนั่นคือใน Facebook ไงฮะกดไลค์โอเคคือน่าสนใจมากว่าจริงๆแล้วเนี่ย1สัปดาห์ที่คนไข้มีอาการไม่สบายใช่ไหมฮะคือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอไปพบแพทย์เดี๋ยวต้องยอมรับคนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้จากสารก่อภูมิแพ้ต่างๆนะฮะ
อืม ค่ะ
บางทีเวลาเป็นหวัดเนี่ยมันจะไม่หายเร็วมันจะหายช้า
อืม
อย่างในกรณีของเคสนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นมา1อาทิตย์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาเป็นอีกเพราะว่าการเป็นซ้ำๆเนี่ยต้องระวังมันไม่ใช่การติดเชื้อแล้วครับแต่เป็นอาการแสดงของโรคจมูกอักเสบที่เกิดจาก
ค่ะ
ครับ
ภูมิแพ้นะครับซึ่งอาการสำคัญจะมีอยู่4อย่างคือคัดคันจามน้ำมูกไหล คัดก็คือจมูกบวม
ค่ะ
คันบางคนก็คันจมูกคันตาบางคนก็มีอาการจามใช่ไหมครับพัดชิ่วอย่างนี้บางคนก็อาจจะมีอาการน้ำมูกไหลถ้าไหลมาข้างหน้าก็ชัดเจนไอถ้าไหลไปลงคอด้านหลังก็จะมาด้วยอาการไอ ซึ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามีอาการเป็นบ่อยๆเนี่ยอันดับหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ก็คือว่าการตรวจทางผิวหนังเพราะว่าหาว่าคุณแพ้อะไรแล้วหลีกเลี่ยงนะครับอันที่1อันที่2คือว่าถ้ามันมีอาการเป็นบ่อยเกิน4ครั้งนะครับต่อวันแล้วก็เป็นประจำเนี่ย
อืม
พูดง่ายๆคือเป็นค่อนข้างรบกวนคุณภาพชีวิตการรักษาคงต้องมีการปรับเปลี่ยนนอกจากการทานยาแก้แพ้อาจจะเป็นการใช้ยาพ่นจมูกนะครับในกลุ่มยาลดการอักเสบกลุ่มสเตียรอยด์นะครับผม
อืม ค่ะ แล้วเราจำเป็นต้องหาสาเหตุที่แท้จริงไหมคะ
คือถ้าถามผมผมจะมองว่าเท่าที่เราเคยดูผู้ป่วยถ้าคุณไม่รู้คุณแพ้อะไร
อืม
คุณก็ยังอยู่กับมันไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็มันก็เป็นปัจจัยในการหลีกเลี่ยงก็จะช่วยให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นในบางครั้งเราเคยมีคนไข้หลายคนที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เขาแพ้แต่เขาไม่ทราบเช่นบางคนเลี้ยงนะครับสุนัขและแมว
อืม
ไว้ในห้องนอนนะครับก็เอาขึ้นเตียงด้วยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็
ค่ะ
แพ้นะครับรังแคทั้งสุนัขแล้วก็รังแคแมวก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นมันก็สูดดมทุกวันนะครับให้พ่นยายังไงคงไม่มีทางดีขึ้น
อืม
ครับอือฮึ
แน่เลยนะครับผม
ค่ะ ต้องไปดูที่สาเหตุด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะ ไปกันที่อีกหนึ่งปัญหาเลยนะคะใน Facebook ของเราตอนนี้ค่ะ ตอนนี้มีปัญหาคือปัสสาวะมีกลิ่นฉุนเป็นกลิ่นสตอชะอม 2 อย่างเลยเหรอคะ ไม่ทราบว่าผิดปกติไหมคะ สีและปริมาณเท่าเดิมค่ะ กลิ่นสตอชะอมค่ะ
ต้องถามว่าทานอะไรนะครับอาจารย์ธเนศนะฮะ
ก็ ถ้าเกิดทานสตอหรือชะอมก็จะมีกลิ่นได้นะครับก็เฉพาะช่วงที่ทานนะครับซึ่งก็พบได้อยู่แล้วในคนปกติคือถ้าทานสตอหรือชะอมอย่างเงี้ยก็จะปัสสาวะมีกลิ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนไม่ได้ทานแล้วมีกลิ่นอยู่หรือเปล่า
อืม
แต่ผมว่าอันนึงก็ต้องระวังคือบางทีถ้าเขาไม่มีปัสสาวะแสบขัดอาจารย์แล้วก็ไม่ได้มีอาการทางด้านติดเชื้อเช่นเหมือน
นะครับ ครับอือฮึ
ค่ะ
กับปัสสาวะไม่สุดหรือว่ามีอาการแบบมีไข้อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นจากอาหารที่รับประทานเข้าไป
ครับอือฮึ
นะครับส่วนหนึ่งนะเหมือนที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้
อาหารอย่างเดียวเหรอคะ มีพวกยาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือยาบางทีผมว่าก็ต้องอาจจะมีปัญหาเรื่องของสีของยาอย่างที่เราเคยคุยกันนะ
ครับอือฮึ
ส่วนกลิ่นผมว่ามันก็คือสารเคมีนะ
อืม
อือฮึ
บางคนเคยทานยาฆ่าเชื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปัสสาวะเหมือนยาที่ทานเข้าไปแล้วกลิ่นเหมือนกันเลยฮะจริง
อืม
คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนเคยรับประทานยาฆ่าเชื้อนะครับหมายถึงว่ายาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะนะครับ
ๆใช่ฮะ อะม็อกซิซิลิน เพนิซิลินกลิ่นเหมือนกันเดี้ยเลยครับ
โอ้โฮ <chuckles> ทานเสร็จปุ๊บกลิ่นออกเลยนะครับ
เคยได้ยินว่าสมัยก่อนในสมัยสงครามโลกเนี่ยถ้ายาไม่พอเนี่ยไอ้ที่ปัสสาวะออกมาเนี่ยมาสกัดใหม่นะฮะจริงๆ
ฮะ <laughs> อันนี้เป็นข่าวลือหรือว่าเรื่องจริงคะเนี่ย
<laughs>
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือหลอกนะครับผม
ครับ
นั่นน่ะสิคะไปกันที่อีกหนึ่งปัญหานะคะ
ครับ
คุณแม่อายุ 85 ปี ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ทานเฉพาะแคลเซียมใส่ผ้าอ้อมมาปีกว่า ก็เป็นคุณพิไลวรรณท่านเดิมนะคะ ที่ได้ถามมาในสายเมื่อสักครู่ ตอนนี้ก็ถามเพิ่มเติมเข้ามาใน Facebook นะคะ
นะครับเดี๋ยวให้พิมพ์เพิ่มมาเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คงกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณแม่นะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอายุ85แล้วแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใส่ผ้าอ้อมเนี่ยจะมีโรคอะไรหรือเปล่าทำไมถึงใส่ผ้าอ้อมนะครับงั้นเดี๋ยวพิมพ์ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มดีกว่านะครับเราจะได้ตอบให้ทันทีเลยนะครับ
อืม
ค่ะ เป็นคำถามเดียวกันใช่ไหมคะสำหรับคำถามชะอมเมื่อสักครู่นี้
อืม
ค่ะ ก็คือว่าคุณแม่อายุ 85 แล้วก็ ปัสสาวะออกมามีกลิ่น
อ๋อ
เหมือนสตอ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
สตอชะอม
ถ้าคุณแม่เนี่ยอายุ85ต้องถามว่าคุณแม่ทานสะตอหรือชะอมไหมถ้าไม่ได้ทานสะตอหรือชะอมเนี่ยก็ในผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องสงสัยเรื่องของการติดเชื้อ
ค่ะ
ติดเชื้อใช่
ทางเดินปัสสาวะนะครับหรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็ต้อง
บางทีท่านไม่บอกเรานะ 85 ปีบางทีก็ไม่บ่นปัสสาวะแสบขัดนะบางทีเราก็เคยเจอมาที่
ใช่ครับ อือฮึ อืมครับ
ER นะอาจารย์มันก็มาติดเชื้อในกระแสเลือดเลยต้องระวังครับผม
ครับใช่ ต้องดูประวัติว่าซึมลงไหมหรือว่าวุ่นวายมากขึ้น
ใช่ พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงหรือมีไข้นะอาจารย์
นะครับ ใช่มีไข้หรือเปล่านะครับแล้วความรู้สึกตัวเป็นยังไงนะครับถ้าสงสัยเนี่ยก็พาคุณแม่มาตรวจนะครับอย่างน้อยก็มาตรวจปัสสาวะดูก่อนนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
นะคะ ก็ เป็น คำถามที่บางทีเวลาขึ้นฟีดใน Facebook ขึ้นมาเนี่ย อาจจะงงนิดนึงค่ะ คำถามอยู่ล่างหรือว่าอยู่บนนะก็มีการทำความเข้าใจกันใหม่เมื่อสักครู่ก็ได้รับคำตอบจากอาจารย์หมอไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็ต้องดูด้วยในเรื่องของการติดเชื้อใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะสำหรับเบอร์ของเราค่ะ 02 354 7104-5 นะคะ ยังคงโทรเข้ามาได้ปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเลยนะคะ ตอนนี้อาจารย์หมอยังคงอยู่กับเราค่ะถ้าอย่างนั้นไปกันที่คำถาม ของ ท่านนี้นะคะ ญาติฝ่ายสามีของดิฉันค่ะ มีอาการหอบเหนื่อย จะต้องใช้ยาพ่นประจำดิฉันต้องการทราบว่าโรคหอบหืดเกิดจากอะไรและควรปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ
อันนี้คำถามนี้ต้องถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้มีข้อมูลอายุ
ไม่ได้บอก ค่ะ
คือมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะทำให้เกิดโรคหืดจริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องยากถ้าเราบอกว่า ปัจจัยมีทั้งพันธุกรรมบางทีญาติเช่นคุณพ่อหรือคุณแม่เป็น บางทีเราก็มีโอกาสที่จะเป็น ซึ่งหอบหืดส่วนมากจะเกิดจากภูมิแพ้ แต่ในบางครั้งมันเกิดในกรณีที่ไม่มีคนในครอบครัวเป็นเลย
อืม
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ก็ได้นะครับ ที่ปัญหาที่เคสที่เล่าให้ฟังว่าเขาพ่นยาฉุกเฉินเป็นประจำเนี่ย เพราะว่าส่วนหนึ่งคือคนไข้ไม่ได้รักษาด้วยการใช้ยาควบคุมโรคเป็นประจำ
ค่ะ
เพราะยารักษาโรคหืดจะมี 2 กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นยาที่ใช้บรรเทาอาการหอบ คือถ้าคุณไม่หอบคุณไม่ต้องใช้เลย เป็นหลอดสีเขียวๆนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นยาที่รักษาเพื่อควบคุมการอักเสบของหลอดลม ก็เป็นกลุ่มสเตียรอยด์แบบพ่น ถ้าพูดถึงสเตียรอยด์คนหลายคนจะกลัวใช่ไหมฮะ พอพูดถึงสเตียรอยด์ก็นึกว่าเอ๊ะเป็นยาโดปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นยาแบบพ่นครับ โดสต่ำมากเป็นไมโครกรัม ซึ่งถ้าพ่นเสร็จแล้วบ้วนปาก side effect ก็จะน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อราหรือว่าอาการเจ็บคอ เพราะฉะนั้นผมกลับไปดูเคสนี้ผมคิดว่าคงต้องมีการทดสอบดูว่าคนไข้เนี่ยเป็นจากหอบหืดที่เกิดจากภูมิแพ้ไหม อันที่1แล้วก็หลีกเลี่ยงสารกระตุ้น รวมทั้งแนวทางการรักษาที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนครับผม
ครับอือฮึถ้าสมมติว่าเป็นหอบหืดแล้วต้องได้ยารักษาสเตียรอยด์เนี่ยไม่น่ากังวลใช่ไหมอาจารย์ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมครับ
ฮะ จริงๆ คือผมว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับอาจารย์
ครับอือฮึ
เพราะว่าจริงๆ เราต้องรู้ว่ามันเป็นสเตียรอยด์เฉพาะที่
ครับอืม
เราจะต่างจากแบบเพนิซิลลินหรือว่ายาสเตียรอยด์แบบรับประทานแบบกินใช่ไหมซึ่งมัน
อืม
ครับ
จะมีผลต่อมวลกระดูก
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าแบบพ่นเนี่ยง่ายมากครับ โดสที่ใช้เนี่ยต่ำกว่าแบบรับประทานเป็นพันเท่า
อือฮึ ครับ
แล้วถ้าเราใช้เสร็จเราบ้วนปากทุกครั้ง
อือฮึ
นะครับ ยาจะไม่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราเยอะ แต่เราต้องยอมรับว่าพอพูดถึงสเตียรอยด์ปุ๊บคนจะเกิดอาการกลัว
ครับ
นะครับผม
แล้วต้องพ่นตลอดชีวิตไหมครับอาจารย์
โอเคผมว่าเรื่องที่เป็นคำถามที่ตอบยากนะครับมีหลายคนที่รักษาไปแล้ว
ครับ ครับอือฮึ
สมมุติว่าเหลือยาพ่นวันละครั้ง เราจะเอายาออกดีหรือเปล่า
ครับ
อืม
ปัจจุบันนะครับ เราเชื่อว่าการหยุดยาพ่นเนี่ย ส่วนหนึ่งจะมีอาการกลับซ้ำได้ภายในปี
ครับ
2 ปีแรก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันล่าสุดแนวทางการรักษาโรคหืดนะครับ ซึ่งได้มีการแบบ จัดทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาเนี่ย เขาก็แนะนำว่าในผู้ใหญ่เนี่ยไม่ให้หยุดยา
อือฮึ
ให้รักษาไปตลอดเลยครับผม
นะครับนะท่านผู้ชมนะครับว่าใครที่เป็นโรคหอบหืดแล้วต้องพ่นยาอยู่เช่นพ่นยาควบคุมอาการเนี่ยยาสเตียรอยด์เนี่ยต้องพ่นเนี่ยแล้วบางทีเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็อยากจะหยุดเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงของจากยาวันนี้อาจารย์ธีรศักดิ์ว่า
ครับ ใช่ครับ
สบายมากผลยาที่ใช้เนี่ยขนาดต่ำนะครับต่ำกว่ารับประทานเนี่ยเป็นพันเท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นมีการบ้วนปากก็จะไม่เกิดเชื้อราในปากนะครับก็ปลอดภัยสามารถใช้ได้ตลอดแล้วถ้าเกิดว่าหยุดเนี่ยโอกาสจะกลับมาเป็นซ้ำภายใน
เป็นไมโครกรัมเลยอาจารย์นะ
1-2 ปีแรกสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องพ่นตลอดชีวิตนะครับเพื่อจะควบคุมอาการไม่ให้มันกำเริบขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
ค่ะไปอีกหนึ่งคำถามนะคะใน Facebook ค่ะไอบ่อยๆมีเสมหะสีขาวแต่ว่าไม่มีไข้เวลาไอเนี่ยมักจะเจ็บขมับตลอดด้วยค่ะ
โอ้โห cough headache เป็นเคสที่ผมน่าสนใจมากว่าไอจนปวดศีรษะนะฮะจริงๆก็มีฝรั่งเขาบรรยายเอาไว้นะว่าเรียกว่า
ค่ะ
cough headache
ครับ
คือไอจนความดันในกะโหลกสูง แต่เพราะว่าปัญหาที่สำคัญของคุณนะครับ ออกเสียงว่าคุณทวีใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะว่าปัญหาคือต้องระวังถ้ามีปวดศีรษะโดยเฉพาะปวดบริเวณ
ค่ะ
บริเวณแถวขมับหัวคิ้วนะครับต้องระวังบางทีอาจจะเป็นอาการไอซึ่งเกิดจากโรคจมูกอักเสบเรื้อรังหรือไซนูไซติสหรือไซนัส
อืม อ๋อครับ
บางทีต้องระวังว่าไอ้ที่มันมีอาการไอตลอดเนี่ยมันเกิดจากน้ำมูกในโพรงจมูกมาไหลลงคอ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อาจารย์แนะนำว่าถ้าดูประวัติแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าอาการไอเป็นให้หายแล้วก็ไม่ดีขึ้นแนะนำครับไปพบแพทย์เลยครับ
อืม
เพราะบางทีเราต้องยอมรับว่าเราหาสาเหตุของอาการไอไม่เจอจากการที่เราคิดว่าเราแพ้โน่นแพ้นี่แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันต้องมีการตรวจร่างกายเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
เช่นการส่องตรวจในโพรงจมูกใช่ไหมครับอาจารย์หรือแม้กระทั่งการเอ็กซเรย์นะครับเพราะ
อือฮึ
อืม
ว่าการไอจนกระทั่งปวดศีรษะเนี่ยเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้ในคนไข้ทั่วๆไปอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คือ
ผม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าไอแล้วปวดศีรษะเนี่ยเจอได้แต่บางครั้งเนี่ยที่ปวดศีรษะเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบ
ใช
อืม
แล้วมี่น้ำมูกไหลลงคอมากระตุ้นให้ไอ
ใช่ครับผม
เพราะงั้นไอเนี่ยเป็นสาเหตุไอเป็นปลายเหตุสาเหตุคือปวดศีรษะนี่แหละแล้วก็เป็นไซนัส
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องมาพบคุณหมอก่อนมาตรวจร่างกายมาซักประวัติกันก่อนแล้วดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ใช่ ครับผม ใช่ ใช่ครับผมฮะ
ค่ะก็ได้รับคำตอบกันไปครบถ้วนทุกคำถามแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์นายแพทย์ธเนศแก่นสารจากภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวและอาจารย์นายแพทย์ธีรศักดิ์แก้วอมตะวงศ์นะคะจากภาควิชาอายุรศาสตร์สาขาวิชาระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์นายแพทย์พรเทพตันเผ่าพงศ์จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์รวมไปถึงอาจารย์แพทย์หญิงธัญญาเตชะพิเชษวณิชจากสาขาวิชาโรคผิวหนัง ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่จะมาเจอกับคุณผู้ชมในช่วงของลัดคิวหมอนะคะอย่าลืมค่ะเรายังคงมี Facebook นะคะ search ไปที่ Rama Channel ค่ะก็สามารถติดตามรายการได้ทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ www.ramachannel หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดค่ะยังคงมีคำถามคาใจนะคะ02ค่ะ201 1000กด2ก็สามารถสอบถามกันได้ค่ะตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง5ทุ่มเลยนะคะนั่นก็คือสายด่วนนอกเวลานั่นเองค่ะสำหรับรายการของเรานะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ